สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Dark World นะครับ วันนี้ก็จะมีกับการสุ่มกดเกลือนะครับ ในโลกของความจริงนะครับห่างหายกันไปนานนั่นเอง ซึ่ง อี พี นี้ก็เป็นของดาบพิฆาตอสูรนะครับ ซึ่งการ์ดอันนี้น่าจะมีคนรีวิวไปเยอะแล้วแหละ แต่ว่าผมเพิ่งหาซื้อมาได้นะครับอันนี้ก็เป็นซองละห้าบาทเนาะ ก็จะมีนี่เลยหน้าต่างก็จะเปลี่ยนไป ไม่ใช่หน้าต่างเออรูปแบบก็จะเป็นเซนิสึนะครับ กล้องไม่โฟกัสแฮะ ก็เป็นเซนิสึนะ นี่แล้วก็จะเป็นการ์ดประมาณนี้ ในด้านหลังซองก็เป็น นี่นะครับ จะมีทันจิโร่นะ นี่ไอ้มีการ์ดทองด้วย มีให้สะสมตั้งกี่แบบร้อยแบบ อ๋อ โฟกัสโฟกัส ก็จะเป็นการ์ดทองนะครับ เป็น rose gold นะครับ มีทั้งหมดสามสิบสองแบบนะ เออ ก็มาดูนะว่าว่า อี พี นี้ผมจะเกลือป่ะนะครับ ก็ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยไว้นะตรงนี้ด้วยแล้วกันนะ โอเคอันนี้ก็เป็นซองละห้าบาทนะครับ ตามที่บอกไป แต่ไม่รู้ว่าการ์ดมันจะเป็นการ์ดพลาสติกเหมือนอ่าคลิปก่อนป่ะนะ คลิปก่อนมันเป็นของเป็นขนมอีกแบบหนึ่งนะครับ เป็นของวันอะไรสักอย่างอ่ะเออจำไม่ได้ละ เป็นชื่อแบรนด์นะครับ ซึ่งมาดูนะ นี่ผมแกะมาแล้ว มีทั้งหมดหกใบนะครับ มาดูกันว่าผมจะเกลือป่ะนะ ใน อี พี นี้ อ่ะ มาเริ่มกันเลยเพื่อไม่การเสียเวลานะครับ เริ่มกันที่การ์ดแรกก่อนเลยแล้วกันเนาะ นี่ก็จะเป็นซองเขียวๆนะครับ ปกติมันจะไม่เป็นซองอย่างนี้ไหมอ่ะ นี่ก็เขียนว่าฟรีห้ามจำหน่ายนะครับ ส่วนข้างหลังก็เป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะ มีตั้งร้อยแบบนะ ซื้อถึงร้อยแบบให้มันไม่ซ้ำกันนี่มันน่าจะหมดตัวพอดีนะ โอเคไป โอเคครับเป็นการ์ดกระดาษนะ ก็จะไม่เหมือนของ อ่าอีกค่ายหนึ่งนะ อีกค่ายหนึ่งจะเป็นการ์ดพลาสติกครับ แต่ว่ามันก็คล้ายๆการ์ดของสไปเดอร์แมนนะ ถ้าจับจับดูอะ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในเสาหลักนะครับ อ่า ชื่อตามนี้เลย ผมอ่านไม่ออกนะ ก็เป็นลำดับที่หกสิบ เอ้ย เป็นลำดับที่สี่สิบหกนะครับ นี่จากทั้งหมดร้อยใบนะครับ การ์ดมันก็จะไม่มีอะไรเด่นมากสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า รูปก็สวยนะครับ นี่ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็เท่นะ ก็ภาคต่อไปของอนิเมะก็เป็นภาคเสาหลักฝึกให้มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ ไม่รู้มา น่าจะมาปีนี้แหละ เออ เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ เดี๋ยวไปดูการ์ดต่อไปเลยดีกว่า แกะง่ายอยู่นะ แต่ว่าการนี้ห้ามโดนน้ำแล้วกันเนาะ มันขาดง่ายเหมือนกันแหละ โอเค เฮ้ย เป็นเคียวจูโร่นะครับ โอ้โห ดูแลเศร้าเลยเว้ย ก็เป็นการลำดับที่ยี่สิบสามนะครับ เคียวจูโร่ดูเศร้าๆนะ ก็ถือว่าดีนะครับ แต่ว่าอยากได้การ์ดทองอะอยากเห็นเหมือนกันการ์ดทองเป็นไง ก็ถ้าใครมีการ์ดทองก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้นะ เอามาขิงกันหน่อยแล้วกันนะ โอเค แกะต่อนะครับ ก็เป็นความรู้สึกที่ดีกว่านะครับ ในการแกะการ์ดที่เราสามารถจับต้องได้เนาะ จะเป็น มันจะแตกต่างกับการที่เราแบบซื้อการ์ดในเกมนะ มันต่างกันอยู่นะ feeling มันต่างกันนะ โอเค เปิดต่อ เฮ้ย เป็นดาคินะครับ อ่า นี่จะเป็นภาค อ่า ก่อนหมู่บ้านนะครับ ก่อนหมู่บ้านช่างตีดาบนะครับ นี่ น่ารักอยู่นะ ใครเป็นแฟนคลับของดาคิก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ นี่ ผมก็เป็นแฟนคลับเธออยู่เหมือนกันนะ น่ารัก น่ารัก แต่ตอนจบก็เศร้าๆหน่อย อ่า ไม่ได้ spoil ไม่ได้ spoil แต่เศร้า โอเค เปิดต่อ เปิดต่อ โอเคครับ เป็นเคียวจูโร่อีกแล้วครับ อ่า การ์ดใบนี้ก็เป็นระดับที่หกสิบสี่นะครับ เมื่อกี้ดาคิลืม อ่า เป็นระดับที่สิบหกนะครับ ลืมบอก ลืมบอก อ่า มันก็จะเท่ๆหน่อยนะ สำหรับเคียวจูโร่นะ ก็เป็นเสาหลักเลย เสาหลักไฟ เท่จัด โอเค ไปต่อ ไปต่อ โอเค เนซุโกะ โอ้โห น่ารักเลย ก็เป็นระดับที่สามสิบสามนะครับ โอ้ ดูดิ น่าจะเป็นตอนที่มองหน้าทันจิโร่มั้ง ตอนที่อยู่บนรถไฟนะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ หรือไม่ก็เป็นตอนที่สู้กับดาคิเสร็จนะครับ นี่มีพระจันทร์ตรงนี้ด้วย น่าจะเป็นตอนนั้นนะ ก็น่ารักน่ารักไปเลยนะ สำหรับใครที่ยังไม่ดูนะครับ ก็ตอนนี้เนซุโกะพูดเยอะกว่าเดิมแล้วนะ เฮ้ย นี่ spoil spoil โอเค การ์ดสุดท้ายแล้ว หมดแล้วครับ จากหกไป มันจะได้การ์ดทองไหมอะ มันโอกาส drop มันเท่าไหร่อะ ใครรู้ก็บอกหน่อยนะครับ เออ rate drop มันเยอะน้อยก็คอมเมนต์กันได้นะ โอเคครับ เป็นทันจิโร่นะ ก็เป็นการ์ดลำดับที่หกสิบสองนะ ก็น่าจะเป็นตอนที่ฟักฟื้นสำเร็จนะ ฟักฟื้นเสร็จ เออ ก็จะไม่มีแบบแวววับ ไม่รู้ว่าการ์ดทองเป็นไงเหมือนกันนะ อยากได้เหมือนกันนะครับ การ์ดทอง โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละ ก็ได้การ์ดทั้งหมดหกใบนะครับ artwork ก็สวยๆอยู่ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันเนาะ สำหรับ อ่า อี พี ในการสุ่มเกลือๆในชีวิตจริงนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่หรือเพิ่งแอบเข้ามาดูนะครับ ฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และใครที่กด subscribe อยู่แล้วก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยเด้อ เพื่อเพิ่มการมองเห็นของช่องนะครับ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบาย การ์ดก็เท่ๆเลย นี่